สวัสดีครับ สี่ร้อยสี่สิบหก วันสงครามยูเครน สถานการณ์ในบาร์กมุตดูเหมือนยูเครนจะรุกคืบได้ ทางฝ่ายรัสเซียก็ได้ล่าถอยออกจากพื้นที่ ยูเครนนี้เริ่มรุกหนักในบาร์กมุตก็เป็นเพราะว่าสถานการณ์นี้เป็นใจ แต่ถ้าถามว่ายูเครนเริ่มโต้กลับครั้งใหญ่แล้วหรือยัง หรือว่า Counter Offensive อันนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่ใช่นะครับ ช่วงนี้ข่าวของรัสเซียไม่ค่อยดีมากนัก ทั้งล่าถอยจากเมืองบาร์กมุต ทั้งข่าว su สามสิบสี่ su สามสิบห้า แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด สองลำตกในวันเดียวกัน มันก็บั่นทอนกองเชียร์รัสเซียนี่ไม่น้อย ถึงขั้นว่ากองเชียร์รัสเซียแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรียกร้องให้รัสเซียใช้นิวเคลียร์นี้ได้แล้ว นิวเคลียร์ก็เป็นที่พึ่งทางใจของกองเชียร์รัสเซียแบบจริงๆ ช่วงนี้ก็น่าเห็นใจกองเชียร์หน่อยนะครับ เลือกตั้งก็แพ้ เชียร์รัสเซียก็ไม่ขึ้น มีแต่เรื่องร้ายๆ ไม่มีอะไรมาชโลมจิตวิญญาณของเผด็จการได้เลย เป็นขาลงอย่างแท้จริงนะครับ ช่วงนี้มันก็จะหงุดหงิดหน่อย มิหนำซ้ำชาติยุโรปอย่างเยอรมันกับฝรั่งเศสก็ช่วยยูเครนได้มากขึ้น เยอรมันช่วยอีก เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ล้านบาท มีทั้งรถถังยานเกราะปืนต่อสู้อากาศยาน กระสุนปืนใหญ่ ส่วนฝรั่งเศสจะส่งยานเกราะแล้วก็รถถังเบาให้ ส่วนประเทศอื่นๆในยุโรปนะครับ ก็เร่งจัดหากระสุนปืนใหญ่ให้กับยูเครน เพราะว่ายูเครนเนี่ยใช้ปืนใหญ่วันละประมาณ หนึ่งพัน นัด ซึ่งปืนใหญ่นี่นะครับ เป็นอาวุธหลักทั้งยูเครนและก็รัสเซีย ในขณะที่ยูเครนได้เพิ่ม แต่ว่ารัสเซียยิ่งใช้ยิ่งหมดมันผลิตไม่ทัน และก็โดนทำลายในสนามรบในจำนวนมาก การที่ยูเครนต้านรัสเซียไว้ได้ ก็มาจากปืนใหญ่นี้ซะเป็นส่วนมากนะครับ ดูเหมือนสายป่านของยูเครนจะยาวกว่ารัสเซีย ก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังมานะครับ รัสเซียใช้ปืนใหญ่กับขีปนาวุธนี้น้อยลง เพราะว่าขาดแคลน ไม่รู้ว่ารัสเซียเอาอาหารไปแลกอาวุธเกาหลีเหนือได้อะไรมาบ้าง ส่วนจีนก็ไปจับมือกับสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ตอนนี้รัสเซียก็พึ่งได้อยู่สามประเทศ เกาหลีเหนือ อิหร่าน และก็ซีเรีย ดูไม่มีอนาคตนะครับ แต่ว่ามันจำเป็นต้องเป็นแบบนั้น เพราะรัสเซียเป็นคนสร้างเรื่องเอง แล้วก็มีแววว่ารัสเซียจะได้รับบาดเจ็บ แล้วก็สูญเสียมากกว่านี้นะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับ ทหารรัสเซียนี่เสียไปประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบ นาย เพิ่มขึ้น ห้าร้อยแปดสิบ นายนะครับ รถถัง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เพิ่มขึ้น สาม ยานเกราะ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบหก เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด ปืนใหญ่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ด จรวดหลายลำกล้อง ห้าร้อยหกสิบสอง เท่าเดิม ระบบป้องกัน สามร้อยสิบหก เพิ่มขึ้น สอง เครื่องบิน สามร้อยแปด เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สองร้อยเก้าสิบสี่ เท่าเดิม อันนี้นับเฉพาะฝีมือยูเครนนะครับ ตกเองยิงกันเองนี่ไม่นับ โดรน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ ขีปนาวุธร่อน เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพิ่มขึ้น สาม เรือรบ สิบแปด เท่าเดิม พาหนะ หกพันสามสิบสี่ เพิ่มขึ้น สิบหก แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ สี่ร้อยเจ็ด เพิ่มขึ้น สาม นะครับ นั่นเท่ากับว่าอีก ห้าร้อยสี่สิบ เท่านั้นตัวเลขการสูญเสียของทหารของรัสเซียจะครบ สองแสน นี่คือตัวเลขของหนึ่งวันเท่านั้นพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็น สองแสน แน่นอนนะครับส่วนมากกองเชียร์รัสเซียก็ไม่เชื่อว่ารัสเซียจะเสียเยอะนี่ขนาดนี้ก็ลองให้พิจารณาดูเอาเองนะครับถ้ารัสเซียเหนือชั้นป่านนี้ยึดยูเครนได้ทั้งประเทศนี้ไปแล้วตามยุทธการคีมหนีบยุทธการแฮมเบอร์เกอร์แต่ว่าวันนี้ สี่ร้อยสี่สิบหก วันแล้วและก็ไม่ต้องมาอ้างว่าโดนรุมนะครับเพราะรัสเซียเก่งกว่าสหรัฐอเมริกานี่เป็นสิบเท่ากองเชียร์ว่าไว้แบบนั้นถ้ารัสเซียมีอาวุธเยอะสภาพคงไม่เป็นแบบนี้เอาอาวุธเก่านี้มาใช้แล้วก็มีการทะเลาะกันเองเรื่องเครื่องบินรบอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับพินาศตั้งแต่วันแรกๆแล้วก็บอกว่ารัสเซียเก็บอาวุธดีๆไว้รบกับ NATO ตอนนี้รัสเซียลำบากแล้วเอามาใช้ได้แล้วนะครับถ้ามีก็ต้องประเมินจากสภาพความเป็นจริงอย่าเอาตัวเองนี่เป็นที่ตั้งต้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับถ้ารัสเซียเลือกตั้งวันนี้สภาพของปูตินก็คงไม่ต่างจากเผด็จการแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นแน่แท้